ว่าสิเว้าเรื่องกุ้งนี่ล่ะเพิ่นมีหน้ากุ้ง
เอาเดี๋ยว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 ถาม ถามอันนี้ก่อน
จ้ะ
แม่นผู้ใดมาฮอดท้ายรถนี่นี่ผู้นี้บ่ทันได้ฮู้จักเด้เนี่ย
หน้า น้าเปิ้ลลูกสาวแม่ค่ำแม่ค่ะ
โอ้ลูกสาวแม่คำ
เจ้าเคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ยบ่เพิ่นเลี้ยงกุ้งที่หมู่ข่อยไปกินกุ้งเต้นนำเพิ่นตอนเลขแม่ผี
โอ้ โอ้บ่เคย
กุ้งก็พอออกแล้ว
บอกเขานั่นเด้
อ่า
จ้ะ
อืมปีนี้ปีนี้สิไปอยู่เด้อไปกินก้อยกุ้งกุ้งเต้นอยู่เด้อ
ตัวใหญ่แล้ว จ้ะ มีแต่กุ้งใหญ่ตอนนี้
โอ้เลี้ยงกุ้งขายบ่ครับ
จ้ะ
ปกติบ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นเด้เพิ่นบ่ค่อยมา
อืม
อยู่เรือนค่ะ
บ่
อยู่เรือนก็ไปไร่ไปภูล่ะค่ะ
มาฮอดเห็นพากันคุยกันอยู่ตั้งกล้องกันใส่รถดิบ่ได้ฟังเสียงอยู่นี่ทั้งนี้ก็ได้ย่านพลาดโอกาส
อันนี้ก็พ่อใหญ่นี่ก็หัวตะมาพ่อเว้าพ่อเวมาตั้งกล้องจะเขาตั้งอีหยังก็ตั้งนำแหม
ไว้เห็นท้ายก็ท้ายน้ำรถแล้วเนาะ
เจ้ารู้อยู่บ่หมู่ข่อยสิเว้าเรื่องหยัง
บ่รู้แล้วก็เห็นตั้งกล้องมาก็บ่อยากขัดจังหวะก็ตั้งกล้องใส่คือกันเลย
อันละจุดประสงค์น่ะเปิ้นมาหยังมื้อนี้ข่อยเห็นแต่เจ้าขับมอไซค์มาเจ้าพาแม่ค้ำไปหยัง
ก็
ไป อั่น เฮ็ด อั่น รายได้น้อยล่ะค่ะ
อืมรายได้น้อยคนอ่างบ่เฮ็ด
โอ้
บ่ค่ะ
ธนาคาร
บัตรประชารัฐบ่
จ้ะ บัตรประชารัฐ
อืม
อืมเฮ็ดผ่านอยู่บ่ค่ะ
อั่น เขาเจ้าสิตรวจสอบอีกเที่ยหนึ่งค่ะ
อืมบ่ทันได้
เราก็บ่รู้ เรา
อืม
รับปากว่าผ่านบ่ผ่านแม่นบ่ค่ะ
ไปอั่นจ้ะ เราก็ไป อั่น ให้เขาเจ้าไว้
อืมบัดนี้เห็นได้ยินข่าวว่าอั่นผู้ใดก็ฝากอิหยังมานำเจ้า
อั่น เขาเจ้า อั่น ฝากเลขมา
ไทบ้านเจ้านั่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อืมเพิ่นเลขเพิ่นเข้าประจำแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นฝากมาเพื่อว่าได้อั่นไสเพิ่นฝากมาเขียนไว้หั่นบ่
จ้ะ
เอามาแม่ดูเพิ่นเขียนไว้เพิ่นเฮ็ดตกเพิ่นเฮ็ดเหียอยู่
นี่บ่
เฮ็ดเหี้ย
อู่พุ่นเพิ่นฝากมาลง
เอาที่แรกนั่งอยู่อู่บ่
หนึ่งหกห้าล่ะค่ะกับ
บ่
อั่น ห้าสองค่ะ
บ่นะเปิ้นเพิ่นฝากมาลงเพื่อได้ค่ากับข้าวเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
ค่ะ ค่ะห่าได้ค่ากับข้าว
อืม
ห่าได้ซื้อนมให้ลูกค่ะ
ปกติ ผู้ผู้ผู้เพิ่นฝากมานี่ ปกติเพิ่นฝันนี่เข้าบ่
ฝ เข้าอยู่ค่ะ
เข้าเข้าประจำแม่นบ่อ๋อ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นคือบ่มาเองฮะ
อั่น เขาเจ้ายากแหมค่ะ อั่นเขาเจ้า
อ๋อ
อั่น ไปไร่
บัดห่ามันถูกนี่อั่นงวดสิมาห่าหมู่ข่อยไปถ่ายทำเจ้าเว้านำเพิ่นแหน่เด้อ
อืม
ค่ะ
ห่ามันเข้านี่สิไปขอถ่ายทำจั่งซี้แหมค่ะอืมหรือบ่กล้าให้ถ่ายทำก็ฝากน้าเปิ้นมาคือเก่าก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ตัวใดแน่ก็ข้อยก็ลืมฟัง
หนึ่งหกห้ากับห้าสองค่ะ
อ่าจดไว้จดไว้
หนึ่งหกห้ากับห้าสองค่ะ
หนึ่งหกห้ากับห้าสองอ่า
อ๋อหนึ่งหกห้ากับห้าสองเพิ่นเพิ่นเน้นตัวใดนี่นะเปิ้นหรือเพิ่นบ่บอกอีหยัง
อั่น หนึ่งหกห้านี่ล่ะค่ะ
อืมเน้นหนึ่งหกห้าเดี๋ยวนนทิยาสิลอกใส่อันตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะเด้
เอาไปเอาไปจดตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
อเป็นคนบ้านเดียวกันกับน้าเปิ้นเด้อเนาะเพิ่นฝากมาลงนะพี่น้องเด้อเพิ่นฝากมา
ค่ะ
อืม
ลงเพิ่นว่าเลขที่มาที่ไปนี่เลขจังใดเลขผีบอกจังใดเพิ่
เพิ่นฝันบ่ฮะ
อั่นเพิ่นฝันค่ะ
นฝัน บ่ค่ะ
อืมเพิ่นฝันได้
เพิ่นเว้าให้น้าเปิ้นฟังบ่เพิ่นฝันว่าจังใด
จื่อบ่ได้ค่ะ
อืมเอาแต่
อ๋อ
เจ้าก็ซื้อซื้อเนาะ
จ้ะเอาแต่ตัวเอาแต่ตัวเลขนี่ล่ะค่ะ
เว้า เว้าความแม่นนี่เพิ่นให้ตัวเลขมานี่คือเพิ่นแบ่ง
จ้ะ
เจ้าก็มาเลย
ปันเฮา
ค่ะ
นะคะ
ก็มาเลย
เอาเฮาเลขเพิ่นมาเว้านี่เพิ่นสิบ่ว่าให้เฮาบ่ฮึ
บ่ได้ค่ะ บ่ดอกค่ะ เพิ่นฝากแหมค่ะ
โอ้เพิ่นฝาก
เพิ่นฝากมาลงไหมลุง
เพิ่นฝากมาลงแหมค่ะ
จักแล้ว
เพิ่นฝากมาลงเพิ่นว่าห้าถือได้ค่ะกับเขาวไหม
จักแล้วหาเที่ยเลขออกมาเพิ่นสิว่าความฝันข่อยเด้อเพิ่นสิว่าจังซี่นะ
บ่ได้ว่าดอกค่ะ
นี่
เพิ่นรับปากแล้วว่าบ่ได้
เพราะ
ถ้าออก
ว่า
ว่าพี่น้องทางช่องเฮาคันเพิ่นโชคดีนำผู้ใดเพิ่นก็สิแบ่ง
จ้ะ ค่ะ
โอ้
น้ำจิตน้ำใจมานั่นแหมครับ
ยในช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจเล็กน้อยๆหางเนาะเขากับเขาบ่เขามีเขามีรถเพิ่นบ่ว่าดอก
อืม หาเที่ยเลขหาเที่ยเลขเขาก็ดูแลกันเอาเด้อ
จ้ะ
หาเที่ยพี่น้องเพิ่นฝากน้ำจิตน้ำใจมา
เดี๋ยวจดให้ก่อน
บ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
อืมเพิ่
โอ้บ่
ถ้ามัน
นฝากมา
บ่เป็น
ถูกก็
ลง
หยังครับ อันนี้บ่ได้ว่ากันดอก เพราะว่า
ดีใจนำคันผู้ใดถูก
เพิ่นฝากมาลงเอาเขียนไว้ค่ะ
ครับ คันเพิ่นคิดว่าเลขเพิ่นสิเข้าเพิ่น
เลขมันก็มีหางเดียว
ค่ะ
ฝากมาลงซื่อๆเพิ่นย้านเพิ่นเพิ่นอยากให้พี่น้องเพิ่นโชคดีนำอืมอยากให้พี่น้องทางช่องที่ติดตามรับชมอยู่โชคดีนำเพิ่นก็เลยฝาก
จ้ะ
ฝากน้าเปิ้นมาลงนะครับ ว่ามันได้ยินว่าแม่ค้ำเพิ่นลงคลิปประจำ
เพิ่นรู้เพิ่นรู้ข่าวว่านนทิยาสิมานี่เพิ่นเลยมา
บ่ โอ้ก็เลยเพิ่นก็เลยฝากเลขมานำ
จ้ะ
เพิ่นเลยฝากเลขมา
โอ้เนาะ จังซี่แหละครับบ่ได้ถามกันก่อนเป็นจังซี่แหละถามกลับไป
จ้ะ
เพิ่น
กลับมาอยู่อย่างงงเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นพาเพิ่นเพิ่นมาจุดประสงค์หนึ่งคือเพิ่นพาแม่ค้ำไปเฮ็ด
พาแม่ค้ำไปเฮ็ดบัตร
พาแม่ไปเฮ็ดบัตรสวัสดิการ
ไปเฮ็ดบัตร
โอ้
บัตรสวัสดิการ
อยู่ค่ะ
บัดนี้ผู้ผู้ผู้เพิ่นฝากเลขมานี่ฮู้จักว่าสิมาหาแม่ค้ำฮู้จัก
จ้ะ
อืม
ว่านนทิยาสิมาใส่ถ่ายคลิปแม่ค้ำเรื่องความฝันเพิ่นก็เลยฝากเลขมานำเลย
เออ เพิ่นเลยฝาก
จ้ะ
แมนสอดไปบัดนี้
โอ้โอ้ยนอนหัวกระสอดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนเข้าใจ
จ้ะ
สรุปแล้วเลขเพิ่นฝากมาคือหนึ่งหกห้ามันบ่นะเพิ่น
ยากเนาะ
จ้ะ
กับห้าสองนะคะ
ถือให้แหน่ให้นะเปิ้นถือให้แหน่เพราะว่า
อ่าค่ะเพิ่นฝากมาเด้อพี่น้อง
นะค่ะ
มันจะค่อยสิแล้วเทียเดียวเนาะ
เด้อ
เลขสองคู่เดี๋ยวค่ะ
เลขบ่หลายนะคะเพิ่นว่า
อ๋อ เลขสองชุด
สามตัวกับสองตัว
เพิ่นว่าเพื่อพ่อน้องพี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่คนดีมีน้ำใจเพื่อถือเพิ่นก็ว่าขอค่ากับข้าวเด้อค่ะเด้อนะคะ
แสดงว่าเพิ่นก็คนบ่ปานใดเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็อยู่จากลำบากจักหน่อยเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ด
จ้ะ เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดภู
เฮ็ดไร่คือกันนะคะ
อืม
เป็นชาวบ้านธรรมดาเพิ่นฝากมาเลขเพิ่นบ่หลายนะคะ
ก็น่าสนใจเด้อครับ เด้อ
น้าเปิ้นก็บ่ได้สอบเพิ่นว่ามาจั่งใดเลขฝันฝันจั่งใดบ่ได้สอได้แต่เลขก็มาเลยแม่นบ่ค่ะเพิ่นย้านบ่ทันนนทิยานะคะ
จ้ะบ่ได้สอ
เลขก็มีหนึ่งหกห้ากับห้าสองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเอาลุงลุงเว้าเว้าบ่เนี่ย
ฮะอันแนวอยากฮู้ก็ถามไปหมดแล้ว แต่ว่าคันคันหาเที่ยเนาะหาเที่ยเลขเข้าเนาะ
จ้ะ
หาเที่ยเลขเพิ่นเข้าอันนี้ก็ก็บ่แม่นเจ้าของเพิ่นหาเที่ยเลขเพิ่นเข้านี่งวดหน้าเพิ่นสิให้เฮาอีกบ่
ก็สิให้คือเก่าล่ะค่ะ คันเข้า
อืมเพิ่นหาเที่ยอยากถ่ายโตเพิ่นเองเพิ่นสิยอมบ่น้อหึ
นำฮอดเรือนแล้ว
บ่
ยอมบ่ยอม
บ่คันคันแม่นเพิ่นบ่ยอมอีหลีก็ก็ให้น้ำเพิ่นออกมาคือเก่าเด้อไปขอเพิ่นมาคือเก่าเพราะว่าคันหาเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากตามเฮาก็ค่อยสิตามถูกเนาะว่าสิตามได้จากผู้ใดบัดนี้เฮาสิได้คุยกันเรื่อยๆ
ค่ะ ก็สิบอกเพิ่นให้ดอกค่ะ
อืมเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เอออันตัวเลขเจ้าได้ลงแล้วเด้อ
จ้ะ
อันช่องนั้นช่องนี้เพิ่นเอาไปลง
ให้เพิ่นไปเบิ่งในช่อง
เพิ่นเอาไปลงให้แล้ว
จ้ะ
ว่าเอาลงอีหลีลงแล้วจั่งซี้ นะคะเลขเพิ่นก็มีซ้ำนี้
มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
เลขบ่หลายนะครับ
มีหนึ่งหกห้ากับ
ค่ะ
มีหนึ่งหกห้ากับห้าสอง
ห้าสองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณนะเปิ้ลหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เป็น
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สะพานบุญเอาเลขมาให้นะคะ
<chuckles>
ขนาดเจ้าโตเพิ่นบ่มานะเปิ้ลก็ยังถือมาให้นะคะ มาแล้วมันมาเฮ็ดเฮียอยู่ไว้อู้พุ่นพี่น้องถามหาตัวเลข <laughs> ยืดข้อหามาเลขเฮีย
อืม
นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะออกรางวัลใดนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อ
หาเลขท้ายห่ามันออกเลขท้ายสามตัว
เพราะว่า
ก็บ่แน่เดะ
อืม จ้ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
นะคะออก
หวยใต้ดินก็ได้
แต่ว่า เพิ่นนั่นเพิ่นโตเพิ่นบ่กล้ามาเว้าเองเนาะ
จ้ะ
แม่นอยู่ลุง
เพิ่นก็ฝากมาซื่อๆ
เพิ่นให้ก็ดีแล้วเนาะเพิ่นบ่แพง
เพิ่นให้แนวทางก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขของเพิ่น
จ้ะ
หนึ่งหกห้าและก็ห้าสองนะครับเอาเอาขึ้นมาโชว์กันนะนนทิยามาโชว์กันนะ
ได้คลิปนี้ก็บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อมีส่ำนี้นะคะหนึ่งหกห้ากับห้าสองงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้า ฝากมานะคะ เลขฝากมานะคะมีสองหางนะคะ
พี่น้องเบิ่งเอาเลขตัวนี้ซะก่อน
ตัดซื้อบนล่างน้ำเด้อค่ะเด้อ
เอาเอาเลขเพิ่นฝากมาก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจักหน่อยจังค่อยไปถามแม่คำ
นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ความฝันเพิ่น นนทิยามักตัวใดคันให้มักอยู่นี่
หนูมักหาสอง
บ่
เพราะว่าคนอยู่บ้านฝันว่าเขาเจ้าคลอดลูกใส่เฮียนเพิ่น
บ่
เพิ่นหังบ่ให้ถ่ายคลิป
อืมบ้านเลขที่เพิ่นห้าสองบ่
หาสองหมู่สาม
บ่อ๋อ
เพิ่นฝันว่าอันอาเพิ่นมาหามาแล้วมาเก็บท้องแหม
สองห้า
มาแล้วมาเก็บท้องแล้วก็คลอดลูกใส่
อืม
จ้ะโอ้
เฮียน
นั่นล่ะมัน
บ้านเลขที่หา
อืม
ดวง
สองหมู่สาม
โอ้ เพิ่นจริงบ่
ก็เลยว่าเลยมาหาสองให้เพิ่นเว้าคลิปให้เพิ่นบ่ยอมเว้าเพิ่นว่าเพิ่น
ซื้อเลขสามตัวห้าสองสาม
บ่
เป็นแบบว่า
คือบ่เว้า
บ่กล้าออกกล้องแหม
ก็ซื้อห้าสองสองห้า
จ้าเพิ่นแต่ว่าอัน
ออกโลดล่ะเนาะ
อันหน้าอันนี้เพิ่นฝันยามใดออกทุกเที่ยเด้เพิ่นฝันแม่นแม่น
ห้าสอง
เพิ่นฝันว่านะอัน
เอางวดนั้น
น้องแฟนเพิ่นมาหาแล้วมาคลอดลูก
เอางวดนั้นนั่นดองข้อยเพิ่นได้เลขอยู่ป่ามันห้าสองมันออกห้าสามข้อยก็บ่คิดพ้อ มันจะมาออกห้าสามแหมพ่อโอ๊ยบ่คิดพ้อจักเม็ด
อืม
เราซื้อแต่ห้าสอง
อืม
เพิ่นฝันมื้อ
ได้เลขอั่นห้าสองมันออกห้าสามนี่ล่ะย้านมันออกอยู่
มื้อ มื้อนี้นะ มื้อหลังวันพระนี่แหม
จ้ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
นั่นล่ะ
ฝันฝัน
ห้าสองห้าสาม
ฝันมื้อหลังวันพระเพิ่นฝันว่าอัน น้องแฟนเพิ่นมาหาท้องนะท้องใหญ่ๆมาหามาแล้วมาเก็บท้องคลอดลูก
จ้ะ อืม โชคเดะแม่
จ้าคลอดลูกใส่เฮียนเพิ่น
จ้ะ
บ้านเลขที่ห้าสิบสองเพิ่นว่าจั่งซี้บัดทีนี้
เห็นบ่เขาสิไป อั่น ออกลูกอยู่โรงบาล ออกอยู่นำรถ ออก
อืม ออกใส่รถแม่นบ่ค่ะออกใส่รถก็ออกแม่นบ่
ถูกเลขจ้ะ ถูกเลขอยู่รถนั่นล่ะมันสิออก
อันนี้ออกใส่เฮือนเด้ค่ะออกใส่บ้าน
เออ ออกใส่เรือนบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ห้าสองหมู่สาม
บ้านเลขที่
ตัวเดียวกันน่ะเนาะ
ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเพิ่น
ห้าสองห้าสามมาซื้อขึ้นซื้อลง
ให้เพิ่นเว้าคลิปให้เพิ่นว่าบ่บ่บ่เว้าข้อยอยากอายออกกล้องซั่นก็เลยก็เลยเว้ากันฟังนะคะ
จ้ะ อืม
สรุปแล้วว่าในคลิปนี้
อืม
นะคะ หนึ่งหกห้ากับห้าสองนะคะเลขเพิ่นฝากมาลงนะคะ
คืออยู่
นะคะนนทิยาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปังๆเด้อค่ะเด้อ
ครับพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเฮานะครับ
ห้าสองห้าสาม
บางเทื่อ บางทีก็บ่แน่เด้นะเปิ้นอาจจะมีดวงผูกกับช่องของเฮาก็เป็นได้ มามื้อนี้เพิ่นตั้งใจว่าเอามาให้นะครับ เอามาฝาก เพราะว่ามีคนฝากมาเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งนำนะครับ ปกติเพิ่นก็สิบ่ใครเว้ากับผู้ใด เพิ่นสิบ่มักอืม ออกออกกล้องเพิ่นบ่อยากเอาความสวยออกกล้องเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้จำเป็น
เพิ่นบ่ค่อยได้มาเพิ่นเลยลืมนะคะขอบคุณนะเปิ้นหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่
เพราะว่าคันคันคันบ่ยอมออกกล้อง อ่าแอดมินก็บ่เว้าเอาผู้เดียวเป็นนะค
ค่ะ
ะ
รับผมขอบคุณหลายครับ โอ้ยพุ่นทางพุ่นโซกันแล้วพุ่นทางพุ่น ผู้หนึ่งนอนอูผู้หนึ่ง
กุ้งไก่ตีพ่อออกแล้ว
นั่ง
แต่ว่าคัน
ทางพุ่น <laughs>
น้อยไปกินกุ้งไง
สารถีโซเฟอร์
มันได้สี่เดือนกว่าแล้วแม่
อ่ะพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อโศกๆมันๆลำๆรวยๆครับ
เดี๋ยวอั่น เขาขึ้นเหล้า ช่วงเขาขึ้นเหล้าเพิ่นเพิ่นไปกินกุ้งเต้นเดี๋ยวสิชวนลุงเฮงไปนำดอก
สวัสดีครับ ส่วน